แป้งพ่อพูดว่าไงนะ
นี่คือ นี่คือ นี่คือชอบ
ลูกแกพ่อ
ไม่ใช่
เพื่อนๆ จบรายการปากท้องแล้วนะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามนะคะ
เป็นเทปสุดท้ายจบแล้ว
คนมากันเยอะเลย เดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายรูปกัน
เป็นตัวแทนขอบคุณพี่เอนะคะ
ที่แบบน่ารักกับพวกเรา
หน้าแดงแล้ว
ถ้าคิดถึงก็อดรนจนไม่ได้ก็เดี๋ยวนัดเจอกัน
นัดเจอกันนะ
ตุ๊กตาน่ารักตัวมาด้วย
แป้งคงพูดอะไรไม่ออกแล้วมั้งลูกอยากพูดอะไรบ้าง
น้องแป้งพูด
ว่าไง
แล้วใครจะถ่ายรูปให้เราอ่ะ
อะไรดีแล้ว
ไม่ต้อง
จะให้ลูก
ร้องไห้
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
น้องสาวเก่งจะตายไปแล้วไปแล้วพี่บ๊ายบายนะใช่ค่ะ
หนึ่งสองจ้า
บ๊ายบายเต็มเลยสวัสดีค่ะพี่
เอาไปอีก
ไปแล้วนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ส
วัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ แม่จะพามาทัวร์รายการปากท้องต้องรู้ดูแล้วรวยรวยค่ะพบกับชัยยามิตรชัย
แต่รายการเลย
alert ทุกวัน
เพื่อนๆตามคุณแม่มานะคะ
เราวิ่งไป บอกเพื่อนๆให้ขึ้นลิฟต์สิ
เพื่อนๆคะขึ้นลิฟต์ตามคุณแม่นะคะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพามาดูรายการปากท้องต้องรู้ กดไปที่ชั้น5ผูกพันไหมรายการนี้
ทุกวันมาทุกเช้ากดทุกวัน
เนอะ
อยู่มา2 ปีกับ3 เดือน
แต่งงานเลี้ยงมันก็ย่อมมีวันเลิกลา
ใช่
ไหมวันนี้ก็เลยเป็นวันสุดท้ายต้องคิดถึงทุกคนแน่เลยแต่ว่าพ่อเอาอะไรมาเลี้ยงปะวันนี้
เอามาเลี้ยงกันทุกวันฮะอยู่นี่ก็เลี้ยงกันทุกวัน
คิดถึงแน่เลยอ่ะเดี๋ยวพาไปดูภาพบรรยากาศนะคะเดี๋ยวไปแต่งหน้าแต่งตัวกันก่อนนะคะ
โองค่ะ
โอ้ค่ะวันนี้วันสุดท้าย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเผื่อมีใหม่
พี่ก้อยน้ำตาไหล
พ่อร้องไห้
พ่อก็ร้องไห้
ธรรมดา
พ่อคิดถึงเขาใช่ไหมล่ะ
แต่คิดถึงความผูกพันมากกว่าคิดถึงความดีอ่ะ
เราอยู่กันนาน
มันทุกวันเลยเนาะกดรีบเดินขึ้นมาเป็นเด็กหัวฟูเดินหัวฟูฟูขึ้นมา
แล้วก็จะเจอพี่โอ่งที่แบบจะรู้ว่าจะแต่งตัวยังไงในวันนี้
แต่ละวันแต่ละวันแต่ละเดย์
แต่เดี๋ยวก็วนๆเจอกันอีกแล้วไม่ไปไหนหรอก
ตรงการนี้เนาะ
เตรียมออกกำลังกายแล้วใช่ไหมคะคิดถึงแม่เลยอ่ะ
ใช่ คิดถึงน้องแป้งนะคะ
คิดถึง
หัวเกี่ยวกัน
หัวเกี่ยวกัน
พี่ๆคิดถึงนะคะ
คิดถึงเหมือนกันครับแป้ง
บ๊ายบายแล้วน้องแป้ง เดี๋ยวก็จะเข้าไปทำงานกันข้างในแล้วนะคะ สวัสดีค่ะพี่ๆ
จานอะไรปากหัว
นี่ อันนี้ก็เป็นทีมภาพเบื้องหลังนะคะ ที่อยู่เบื้องหลังเราคอยถ่ายทำเก็บ vlog เก็บ vlog แนะนำตัวหน่อยค่ะ แต่ละคนค่ะ
ชื่อวุฒิครับ
นี่
เบนจามินครับ
เอ้ยเบนจามิน แล้วคนนี้ล่ะคะ
สเตฟานครับ
สเตฟาน
สวัสดีครับ นิววงศกรครับอ๋อ
เอ้ยเนี่ยเวลาเรามามันก็จะแบบคึกคักเฮฮาอย่างนี้พ่ออย่าเศร้านะ
เฮฮาคึกคักกันแบบนี้ เศร้าอะไรล่ะวันนี้จริงๆแล้วอ่ะเดี๋ยวมันจะมีอีก2 วันเนาะ ก็คือวันนี้เราถ่ายกันเนี่ยวันที่15แต่จริงๆแล้วคิวสุดท้ายก็คือวันที่17แต่ว่าด้วยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเราก็เลยต้องถ่ายวันนี้เป็นวันสุดท้าย
ใช่ค่ะ ค่ะ งาน วันสุดท้ายก็เดี๋ยวจะมีอีกเทปหนึ่ง
อีกเทปหนึ่งเป็นเทปวันครูพอดีเลยวันครูปีนี้ก็เลยไม่ได้แต่งชุดนักเรียนกันเลย
เป็นชุดวันเกิดก็ได้นะ
อุ๊ย
เธอใส่สิเธอใส่ฉันอยากเห็นนะ
ชุดวันเกิดค่ะ
นี่ช่างอยู่มานานมากเลยนะ
เออ
นี่อยู่มาหลายสมัยมากเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่
พี่โอ่ง
พี่โอ่งนี่อยู่ต่ออีกนาน
อยู่ต่ออีกนาน
อันนั้นก็พี่ตู่ดูแลเป็นอย่างดี
ครึ่งศตวรรษแล้ว
ขอบคุณนะคะ
เสื้อผ้าของเรา
คิดถึงพี่ตู่แน่เลย คนนี้ดูแลหนูดีมากนะคะ เสื้อผ้าชุดอะไรทุกอย่างเลยหาชุดให้ และนี่ก็คือพี่ตุ๊กติ๊กกลางเต็นท์นะคะ
เย้
เย้ แต่ว่าเราจะตัวติดกันไปตลอดนะเราจะต้องยังอยู่กันตลอด
ใช่ รักน้องครั้งสุดท้ายแล้วว่าควรจะเกริ่นกับคนดูหน่อยนะ
นับถอยหลัง เป็นแบบนับถอยหลัง เพราะว่า
เพราะมันเหมือน
คนดูยังไม่รู้เลยว่ารายการเราจะไม่มี ก็อาจจะพูดหน้าจอไม่ได้ แต่ว่าอาจจะพูดในออนไลน์
มันอยู่กันแล้วเป็นแบบนี้เนาะเนี่ยข้างเบื้องหลังอะมันจะแบบ มันผูกพันแล้วก็นั่งคุยกันแบบเนี้ย พอเบรกรายการแล้วก็จะมีเสียงงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งเข้ามายังมาเจออย่างเงี้ยทุกวันไงครับบางทีเจอกันแบบเช้าจนเย็นอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นบ้านเลยเนาะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นความผูกพันมากกว่าแล้วเข้าใจนะในการเวลาเนาะแป้งเนาะ ไอ้ความดีนี่แหละและความผูกพันเนี่ยมันทำให้เราคิดถึงกัน
ปกติอะจะมานั่งอ่านข่าวกันก่อนไงสองคนพ่อลูกกลัวอ่านชื่อคนผิดชื่อนู่นนี่นั่นผิดอะไรเงี้ยค่ะ แต่วันนี้ก็จะไม่อ่านผิดจะทำให้ดีที่สุด แต่ก็ชิว
สวัสดีนะครับทุกคนที่ดูออนไลน์อยู่นะคะแต่ตอนนี้
ๆออนไลน์
แฟนๆครับมีข่าวจะแจ้งเราเจอกันอีกแค่2 วันเฉพาะปากท้องต้องรู้นะครับ
เพราะว่า <laughs> นับเวลาถอยหลังแล้วค่ะ ก็2-3 วันใช่ แล้วก็
จัดถึงวันศุกร์นะครับแล้วเดี๋ยว
จัดถึงวันศุกร์แล้วก็ไม่มีแล้วนะ
รายการไม่มีแล้วนะก็เลยบอกว่าคิดถึงนะทุกคนเลยนะป้าเล็กป้าติ๋ว
คิดถึงหมดทุกคนนะคะ <laughs> พี่จอยน่ารักมากเนี่ยคุยกันอย่างเงี้ยทุกวันเลย
คิดถึงทีมงานด้วยครับ ทีมงานใช่
<laughs>
ก็คุยกันอย่างเงี้ยทุกวันทุกเช้านะครับแล้วเดี๋ยวไอ้แป้งอะยังบอกเลยบอกพ่อหนูคิดถึงคนที่มาดูเราไลฟ์สดด้วยเนาะได้ทักกันอย่างเงี้ยทุกวันทุกเช้าแล้วก็แค่ทุกคนยังบอกเลยบอกว่าเราเคยตื่นกันตี 5มาทำรายการกันนู่นนี่นั่น
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะ
<laughs> พี่ออสบอกใจหายแล้วเดี๋ยวเจอกันหน้าจอค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับเราสองคนพ่อลูกนะคะกับรายการ
ปากท้องต้องรู้ดูแล้วรวยรวย ผมชัยยามิตรชัยรายงานตัวครับ
ค่ะแป้งสรัญฉัตรมิตรชัยรายงานตัวเช่นเดียวกันนะคะ เราจะต้องได้เจอกันอีกนะเราจะต้องได้ร่วมงานกันอีกนะ
ใจหายเนาะ
ใจหายใจหายเศร้ามากเศร้ามาก ทุกวันที่ตลาดเดี๋ยวร้องไห้อ่ะ โอเค เดี๋ยว ฮึบมาฮึบฮึบ ฮึบฮึบ
มันผูกพันเนาะ มันผูกพัน
เราก็เลยลองว่า
แต่มันถึงเวลาหนู
ใบตองมันทำกับอะไร
ไม่ช้าก็เร็ว
จุดเนี้ยค่ะอย่างที่เรา
อันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะลงไปไหว้ องค์พระพิฆเนศกันนะคะ
ไปได้ไป
อยู่ข้างล่างหน้าตึก
เราไหว้เพื่อ
ลา
ท่านแล้วก็ขอพรใหม่
<laughs> ใช่ใช่เราต้องขอพรใหม่เนาะ ห้องที่เรากินข้าวกันทุกเช้าที่นี่นะคะ โอ้ยนี่มีขนม
นี่ก็จะเป็นคนหาข้าวมาให้เรากิน
แม่หนูเอง
แล้วก็จะเป็นคนชงวิตามินให้เรากินทุกวัน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะแม่จุ๋ย
ค่ะลูก
อันนี้เป็นขนมจีนน้ำพริก
ที่ทีมงานชอบ
ที่ทีมงานชอบวันนี้ก็เลย
สั่งมาเลี้ยง
สั่งมาเลี้ยง
น้องๆมาจากไหน
มาจากพะเยาค่ะ
อ๋อนั่นน้อง
อ๋อเราเรียกว่า
น้องๆน้องๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรากินข้าวกันนะทุกคน ต้องคิดถึงหนูนะ
คิดถึงจริงค่ะโอ้น้องแป้งน่ารักจังเลย
คิดถึงหนูเก็บไว้ดู
คิดถึงกันคิดถึง
คิดถึงคิดถึง คุณหายไปไหนมาเนี่ย แล้ววันนี้ดีนะเนี่ยเป็นวันสุดท้ายแล้วเธอก็มา
ฉันก็สำเนียกในใจมาเรื่อยๆว่า เออควรจะมาว่ะ
ควรจะมาได้แล้ว อันนี้เป็น spot สุดท้ายที่เราจะถ่ายที่นี่ spot สุดท้ายปะสุดท้าย
ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเก่าแก่ของจังหวัดสตูลสืบทอดสูตรมาจากรุ่นคุณยายติดตามความอร่อยได้ในวันนี้เวลาดี 8:40 น.นะครับ
นะครับนะครับนะครับ
ดูแกงพ่อ
วันนี้เราสองคนพ่อลูกขอตัวลาไปก่อนนะคะ
บุญรักษาคุณพระคุ้มครองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จบจริงๆแล้ว จบแล้ว จบแล้ว
เพื่อนๆจบรายการปากท้องแล้วนะคะขอบคุณมากที่ติดตามนะคะ
เป็นเทปสุดท้ายจบแล้ว
คนมากันเยอะเลยเดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายรูปกัน
เป็นตัวแทนขอบคุณพี่เอนะคะ
ที่แบบน่ารักกับพวกเรา
ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับทุกอย่าง
ขอบคุณพี่เอน้องแป้งพี่นาที่ใจดี ใจดีจริงๆกับตุ๊กก็2 ปี 3 เดือนเนาะเป๊ะเลยพร้อมน้องแป้ง รักน้องแป้งด้วย
ถ้าคิดถึงเรื่องอดรนกันไม่ได้ก็เดี๋ยวนัดเจอกัน
นัดเจอกันนะ
ตุ๊กตาน่ารักมาด้วย
แป้งคงพูดอะไรไม่ออกแล้วมั้งลูกอยากพูดอะไรบ้าง
น้องแป้งพูดไหม
เราใครจะถ่ายรูปให้เราอ่ะ
อะไรดีแล้ว
ไม่ต้อง
แป้ง
จะให้ลูก มอบให้ จะได้ไม่ลืมกัน
ตลกอ่ะ
โอเคมันไลฟ์
เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันก่อนนะคะ
1 2 3
แล้วก็ร้องไห้อยู่นั่นแหละ ร้องไห้
เอาอีกแล้ว
น้องสาวเก่งกระต่าย
ไปแล้วไปแล้วพี่บ๊ายบายนะใช่ค่ะ
1 2จ้า
บ๊ายบายเต็มเลยสวัสดีค่ะพี่ไป
เอาอีก
ไปแล้วนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เศร้านิดหน่อย ไม่หน่อย เศร้าเยอะ จะคิดถึงพี่ปูนะ
เหมือนกัน
จะคิดถึงพี่ปูนะ
เซลฟี่กับลูกก่อน
บายพี่การไปแล้ว ร้องไห้แล้ว
ไปนะ
น้องจะกินอีกไหมอ่ะ
โอ้ มีคนมาส่งเยอะแยะเลยบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ไหนบอกฮอร์โมนห้อง
แล้วดอกไม้เอาไว้ข้างหน้าไหมคะ โอเค บ๊ายบายบ๊ายบายพี่ตัวเจอกันเจอกันเจอกัน
ถึงยันลานรถอ่ะ คิดถึงยันลานจอดรถอ่ะตุ๊กไปแล้วเจอกันเดี๋ยวได้เจอกันโชคดีลูกพี่ปูนะ
พี่ปูสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะงานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลานะคะทุกคน เขาเรียกว่าแบบมันเป็น มวลดีอะค่ะ ทีมงานน่ารักมาก ใช่ไหมพ่อ
ใช่ เรา มันเจอทุกวันเนี่ย ก็
ทีมงานเรารักกัน
ใช่ค่ะ ถ้ามันมีอะไรสะกิดใจอะเนาะมันก็แบบไปโดยที่ไม่ต้องลำลาไม่ต้อง อะไรได้แต่ตอนนี้ว่า น้องมันดีกันทุกคนเลย
แต่เราก็ต้องเดินหน้าต่อ
ต้องเดินหน้าต่อลูก ไปแล้วนะตึก RS
ไปแล้วนะตึก RS ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ทำให้หนูได้มีโอกาสมาทำงานที่นี่แล้วก็เป็นพิธีกรค่ะครั้งแรกเลย สนุกมากแล้วก็ดีมาก อย่างที่บอกว่า ถ้ามันไม่ดีเราจะไม่เป็นแบบนี้ แต่มันดีมากจริงๆแต่ว่าสามารถไปติดตามแป้งช่องแป้งกับช่องคุณพ่อได้นะคะที่แป้งมิตรชัย Official กับมิตรชัย Family
ค่ะ
คลิปนี้อาจจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายสู้ๆ
สู้ๆ